พระธรรมคำคม พระอาจารย์บุญรอด ปริสุทโธ สติใจ วันที่สี่มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สาธุเจ้าค่ะ เราอ่านได้ เราเขียนได้ ทำไม่เป็น ทางสัตว์โลกว่ามันอ่านว่ามันรู้ ความโง่อยู่รอบตัวมันนั้นไม่เห็น มันอวดรู้มันอวดดีที่ตนมัน ความทุกข์นั้นมันก็ถือหรือติดมือ มันไม่เคยวางความทุกข์ทางนาที มันถือดีที่เป็นทุกข์ไม่เคยปล่อย เราเห็นบ่อยไม่เคยวางทางทิฏฐิ ทางโลกนี้คือทิฏฐิมาอวดอ้าง ความทุกข์ต่างทางความดีให้มีอยู่ พระผู้รู้ผู้เข้าใจใช้ปลงวาง ทิฏฐิว่างที่กลางใจในดำเนิน เห็นเป็นกลางเรื่องทางรู้ผู้สบาย ทางทำดีเราก็มีที่ให้ทำ ชี้แนะนำเรื่องทำดีให้มีอยู่ เป็นผู้รู้ดูกระทำกรรมละวาง เห็นที่ว่างกลางหัวใจรักษาไว้ ในทางศีลเอามาตรวจเรื่องชำระ พอเป็นพระชำระเป็นเห็นสว่าง ทางจิตใจได้เป็นกลางทางพอดี เห็นความว่างทางมองเห็นเป็นโล่งโปร่ง เราดำรงตรงความหมายในความว่าง มีพระธรรมให้เป็นกลางเรื่องทางศีล พระธรรมคำคมวันนี้ เข้าใจมากขึ้นไหมครับ พระธรรมคำคมพระครูบา สติใจ สาธุเจ้าค่ะ